ถั่วดาวอินคา จากเปรู สู่จีน ไทย และลาว เป็นพืชที่มีถิ่นกำเนิดจากทวีปอเมริกาใต้ ในป่าอเมซอนประเทศเปรู ดินแดนแห่งอารยธรรมและสถาปัตยกรรมอันยิ่งใหญ่ มีการใช้ประโยชน์มายาวนานกว่า 3,000 ปี โดยได้มีการค้นพบครั้งสำคัญ แห่งการทำให้ผู้คนในยุคนั้นมีอายุยืนยาว มีสมองที่ชาญฉลาด ด้วยหลักฐานที่ขุดค้นพบในสุสานของกษัตริย์และผู้นำ ที่ยืนยันทางประวัติศาสตร์และวรรณคดี ว่ามีเมล็ดพันธุ์พืชที่มีความมหัศจรรย์ ซึ่งทั่วโลกขนานนามว่าเมล็ดแห่งราชาอายุวัฒนะ มีชื่อว่า ซาชาอินชิ หรือถั่วดาวอินคา ในประเทศไทยนั่นเอง พืชชนิดนี้เข้ามาในประเทศไทยจากการส่งเสริมการปลูกโดยบริษัทตัวแทนรัฐบาลจีน และรับซื้อผลผลิตส่งจีน ขณะที่คนไทยยังไม่ทราบประโยชน์และสรรพคุณโดยแน่ชัด ยังไม่ออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ และยังไม่ขึ้นทะเบียน อย. ต่อมานักวิจัยชาวไทย รองศาสตราจารย์ ดร.ระพีพันธ์ แดงตันกี อาจารย์และนักวิจัย บัณฑิตวิทยาลัยวิศวกรรมศาสตร์นานาชาติสิรินธรไทยเยอรมัน ได้ไปพบพืชชนิดนี้ที่ศูนย์วิจัยพืชสมุนไพรเขตร้อน 12 ปันนา มณฑลยูนาน ประเทศจีน ปลูกในรั้วลวดหนาม มีทหารถือปืนยืนเฝ้าอยู่ ด้วยความที่เป็นนักวิจัยจึงได้ขอเมล็ดพันธุ์นำกลับมาปลูกทางภาคเหนือของไทย และศึกษาค้นคว้าทำงานวิจัยถั่วดาวอินคา จนสามารถจดแจ้งและขึ้นทะเบียน สบ3 กับคณะกรรมการอาหารและยา กระทรวงสาธารณสุข ได้รับ อย. เป็นคนแรกในเมืองไทย ถั่วดาวอินคาเป็นพืชออร์แกนิกโดยกำเนิด ไม่ชอบสารและปุ๋ยเคมี หากโดนเข้าไปเพียงละอองที่พ่นผ่าน ใบจะเหลือง ต้นจะแห้ง เฉาตายในที่สุด เมล็ดพืชชนิดนี้เป็นแหล่งไขมันดี มีไขมันไม่อิ่มตัวที่ชื่อว่าโอเมก้า 369 ในปริมาณที่พอเหมาะกับร่างกาย โอเมก้า 369 เกิดจากกรดลิโนเลนิก ซึ่งเป็นอนุกรมหลักของไขมันไม่อิ่มตัว ที่มีความสำคัญต่อคนเราเป็นอย่างมาก ร่างกายไม่สามารถผลิตเองได้ เปลี่ยน DHA เป็น EPA บำรุงสมอง มีกรดอะมิโนจำเป็นอีก 8 ชนิด และสารฟีนอลิก 21 ชนิด เป็นสารสำคัญที่ยังไม่พบในพืชชนิดอื่นๆ มีการทำงานวิจัยในหลายๆ ประเทศ และเมื่อปี 2004 และ 2007 ได้รับรางวัลอาหารของโลกในกรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศส ในปี 2005 ได้รับรางวัลนวัตกรรมสูงที่เมืองโคโลน ประเทศเยอรมนี ซึ่งองค์การอาหารและยาของสหรัฐอเมริกาได้ประกาศแล้วว่า น้ำมันดาวอินคาสามารถช่วยผู้ป่วยโรคมะเร็ง โรคเบาหวาน ไขมันในเลือดสูง โรคหัวใจและหลอดเลือดความดันโลหิตสูง โรคอ้วน ไขข้อเสื่อม ระบบสมองและประสาท พาร์กินสัน มือเท้าชา อัลไซเมอร์ เอดส์ ภูมิคุ้มกันบกพร่อง ท้องผูก กลากเกลื้อน อีกทั้งยังมีวิตามิน A และ E วิตามิน A มีผลต่อการสร้างกระดูกและระบบสืบพันธุ์ ป้องกันการติดเชื้อของระบบทางเดินอาหาร ระบบหายใจ บำรุงสายตา ช่วยทำให้ผมและผิวแข็งแรง วิตามิน E ช่วยระบบต่างๆ ในร่างกาย ชะลอความชรา เมล็ดอินคา เป็นเมล็ดที่ให้น้ำมันชั้นดีเยี่ยม สกัดเย็น ปลอดโลหะหนัก ปลอดสารเคมี เป็นไขมันตำแหน่งเดียวที่ช่วยต้านอนุมูลอิสระ ลดคอเลสเตอรอลตัวร้าย ลดไตรกลีเซอไรด์